สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะเป็นการวิธีการตั้งค่านะครับ Wi-Fi นะครับบน Windows Server 2012 R2 นะครับ ปกติแล้วถ้าเราลง Windows Server 2012 R2 นะครับ เขาจะไม่เปิด Service Wi-Fi มาให้เรานะครับ เราต้องไปเปิดใช้งานเองนะครับ วิธีการเปิดใช้งาน Wireless LAN Service นะครับ ก็สามารถทำได้ดังนี้นะครับ ให้เราไปที่มุมล่างของ Taskbar นะครับ คลิกที่ตรงนี้นะครับ Server Manager นะครับ ตรงนี้นะครับ เราก็จะเจอหน้า Dashboard นะครับ ตรงนี้ ให้เราคลิกไปที่เมนูตรงนี้นะครับ Add Rule and Feature นะครับ เลือกตัวนี้นะครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ Add Rule and Feature Wizard นะครับ ให้เราทำการคลิก next ไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อทำการเปิดเมนูฟังก์ชัน Wireless LAN ขึ้นมานะครับ แล้วเครื่อง Windows Server 2012 R2 ก็จะสามารถเปิดใช้งาน Wi-Fi ได้นะครับ คลิก next ไปนะครับ คลิก next ไปนะครับ คลิก next อีกรอบนะครับ Server Rule ตรงนี้นะครับ ให้เราคลิก next ไปนะครับ มันจะขึ้นมาหน้า Feature ตรงนี้นะครับ เมนู Feature นะครับ ให้เราเลื่อนหาคำว่า Wireless LAN นะครับ เจอแล้วครับ อยู่ข้างล่างสุดนะครับ Wireless LAN Service นะครับ ให้เราเลือกครับ check box ตรงนี้ให้มันนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายถูกตรงนี้นะครับ เป็นการเลือก Wireless LAN Service ให้มันเปิดขึ้นมาใช้งานนะครับ จากนั้นก็คลิก next ครับ มันจะขึ้นหน้านี้นะครับ บอกว่าเราจะติดตั้งอะไรนะครับ ตอนนี้เราติดตั้ง Wireless LAN Service นะครับ คลิกที่ตรงนี้ครับ install นะครับ โปรแกรมก็จะทำการติดตั้ง Wireless LAN Service ให้เรานะครับนะแล้วก็รอมันนะครับ หลังจากที่เรารอมันแล้วก็ใช้เวลานิดหนึ่งนะครับนะ มันจะขึ้นตรงนี้นะครับ Future Installation นะครับ มันจะบอกให้เรา Restart เครื่องนะครับนะ เราก็กด close ตรงนี้ไปนะครับ แล้วก็ทำการ restart เครื่องตามที่มันบอกนะครับ นะ มานี้นะครับ ครับ หลังจากเรา restart เครื่องกลับมาแล้วนะครับ เรามาดูว่า มีอุปกรณ์ Wi-Fi ถูกเปิดขึ้นมาใช้งานแล้วหรือยังนะครับ เราก็มาเข้าไปที่ Control Panel นะครับ แล้วก็มา Network and Internet นะครับ Network View Network Computer and Device นะครับ คลิก Connect a Network นะครับ มันจะขึ้นแบบนี้นะครับ ให้เราไปที่ Control Panel นะครับ Hardware นะครับ ตรงนี้นะครับ เรามาที่ Device Manager ตรงนี้นะครับ นะ ให้เราทำการ Scan for Hardware Change นะครับ มันจะขึ้นของผมมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ Atheros นะครับ AR 2987 Wireless Network Adapter นะครับ ให้เราทำการถอน driver ตัวเก่าทิ้งนะครับ ถอนทิ้งแล้วนะครับ จากนั้นสแกนใหม่นะครับ แล้วเราก็จะสังเกตที่รูปขวา มุมล่างขวา taskbar ตรงนี้นะครับ จะมี สัญลักษณ์ Wi-Fi ขึ้นนะครับ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับสำหรับการเปิดการตั้งค่า Wi-Fi บน Windows Server 2012 R2 นะครับนะ ผมจะคลิกไปตรงนี้นะครับ นี่นะครับก็จะมีสัญญาณ Wi-Fi ให้เลือกนะครับ สัญญาณอ่อนนะครับ ไม่รู้ต่อได้หรือเปล่านะครับ ต่อได้นะครับ ตอนนี้สัญญาณ Wi-Fi ก็มาเรียบร้อยแล้วนะครับ มีหน้าล็อกอินเข้ามาให้เราล็อกอินเข้าไปใช้งานนะครับนะตอนนี้เราก็สามารถใช้ Wi-Fi บน Windows Server 2012 R2 ได้แล้วนะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ